สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรคเบาหวานประเภทที่ 2 กันนะคะ
โรคเบาหวานประเภทที่ 2 เป็นภาวะเรื้อรังที่ร่างกายไม่สามารถใช้อินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น เกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรมและพฤติกรรม เช่น การรับประทานอาหารไม่เหมาะสม ขาดการออกกำลังกาย และโรคอ้วน หากไม่ได้รับการควบคุม อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อน เช่น โรคหัวใจ ไตวาย และเส้นประสาทเสียหายค่ะ ภาวะดื้ออินซูลิน ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ลดลง ทำให้เซลล์ไม่สามารถนำน้ำตาลในเลือดไปใช้เป็นพลังงานได้ การผลิตอินซูลินไม่เพียงพอ ตับอ่อนผลิตอินซูลินได้น้อยลง ทำให้ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ผลจากภาวะดื้ออินซูลินและการผลิตอินซูลินไม่เพียงพอ ทำให้น้ำตาลสะสมในเลือดมากเกินไป โรคเรื้อรัง เป็นโรคที่ต้องได้รับการดูแลและควบคุมอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนค่ะ ความสำคัญของโรคนี้ในแง่วิทยาศาสตร์ชีวเคมีและโภชนาศาสตร์ค่ะ ในแง่วิทยาศาสตร์เคมี 1. ภาวะดื้ออินซูลิน โรคเบาหวานประเภทที่ 2 มีความเกี่ยวข้องกับภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นภาวะที่เซลล์ของร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ลดลง ทำให้กลูโคสไม่สามารถถูกนำเข้าสู่เซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงานได้ 2. การทำงานของตับอ่อนในระยะแรกของโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ตับอ่อนจะพยายามผลิตอินซูลินมากขึ้นเพื่อชดเชยภาวะดื้ออินซูลิน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ตับอ่อนจะเริ่มเสื่อมสภาพ และผลิตอินซูลินได้น้อยลง 3. การเผาผลาญกลูโคสและไขมัน โรคเบาหวานประเภทที่ 2 ส่งผลกระทบต่อการเผาผลาญกลูโคสและไขมัน ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น และอาจนำไปสู่ภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ ในแง่โภชนาศาสตร์ 1. การควบคุมอาหาร โภชนาการมีบทบาทสำคัญในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานประเภทที่ 2 การศึกษาทางโภชนาศาสตร์ ช่วยให้เข้าใจผลกระทบของอาหารต่อระดับน้ำตาลในเลือด การเลือกอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน และการวางแผนอาหารที่สมดุล 2. การจัดการน้ำหนัก การลดน้ำหนักและการควบคุมน้ำหนัก เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ป่วยเบาหวานประเภทที่ 2 เนื่องจากน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญต่อการศึกษาทางโภชนาศาสตร์ ช่วยให้เข้าใจสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักและโรคเบาหวาน 3. การออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ป่วยเบาหวานประเภทที่ 2 เนื่องจากช่วยเพิ่มการตอบสนองต่ออินซูลิน และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด การศึกษาทางโภชนาศาสตร์ ช่วยให้เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างการออกกำลังกายและโรคเบาหวาน และการวางแผนการออกกำลังกายที่เหมาะสมค่ะ กลไกทางชีวเคมีของโรคเบาหวานประเภทที่ 2 กลไกทางชีวเคมีของโรคเบาหวานประเภทที่ 2 มีความซับซ้อนและเกี่ยวข้องกันหลายปัจจัย เช่น ภาวะดื้อต่ออินซูลิน ที่ทำให้เซลล์ไม่สามารถใช้อินซูลินในการนำกลูโคสเข้าสู่เซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับการสะสมไขมันในช่องท้อง การทำงานที่ผิดปกติของตับอ่อนที่ผลิตอินซูลินได้น้อยลงเมื่อเวลาผ่านไป และการผลิตกลูโคสจากตับที่มากเกินไป เนื่องจากการตอบสนองต่ออินซูลินที่ลดลง นอกจากนี้ยังมีความผิดปกติของฮอร์โมนอินเครตินที่ส่งผลต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด รวมถึงปัจจัยอื่นๆ ต่อมาเป็นบทบาทของอินซูลินและตัวรับอินซูลินค่ะ อินซูลินหน้าที่หลักคืออินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ผลิตโดยตับอ่อน มีหน้าที่หลักในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยการนำน้ำตาลกลูโคสจากกระแสเลือดเข้าสู่เซลล์ต่างๆของร่างกาย เพื่อใช้เป็นพลังงาน บทบาทในโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ในระยะแรกของโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ร่างกายยังสามารถผลิตอินซูลินได้ แต่เซลล์ต่างๆในร่างกายเริ่มดื้อต่ออินซูลิน ทำให้ประสิทธิภาพของอินซูลินลดลง เมื่อภาวะดื้อต่ออินซูลินรุนแรงขึ้น ตับอ่อนจะพยายามผลิตอินซูลินเพิ่มขึ้นชดเชย แต่ในที่สุดตับอ่อนอาจจะอ่อนล้า และไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพียงพอ ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่วนตัวรับอินซูลินหน้าที่หลักของตัวรับอินซูลินเป็นโปรตีนที่อยู่บนผิวเซลล์ ทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างอินซูลินกับเซลล์ เมื่ออินซูลินจับกับตัวรับอินซูลินแล้วจะเกิดสัญญาณที่กระตุ้นให้เซลล์นำน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่ภายใน บทบาทในโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ภาวะดื้อต่ออินซูลินทำให้โรคเบาหวานประเภทที่ 2 ส่วนหนึ่งเกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของตัวรับอินซูลิน ทำให้เซลล์ตอบสนองต่ออินซูลินได้น้อยลง ปัจจัยต่างๆ เช่น พันธุกรรม ความอ้วน และการขาดการออกกำลังกายค่ะ สามารถส่งผลต่อผลกระทบต่อการทำงานของตัวรับอินซูลินได้ด้วยค่ะ ส่วนภาวะดื้อต่ออินซูลินและผลกระทบต่อการใช้กลูโคสนะคะ ภาวะดื้อต่ออินซูลินเป็นปัจจัยหลักของโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ซึ่งเกิดจากการที่เซลล์ตอบสนองต่ออินซูลินลดลง ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น หากไม่ได้รับการแก้ไขอาจนำไปสู่โรคแทรกซ้อนต่างๆ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและโภชนาการสามารถช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลินได้ด้วยค่ะ การส่งสัญญาณของอินซูลินในภาวะปกติ เมื่ออินซูลินจับกับตัวรับอินซูลินบนผิวเซลล์ จะกระตุ้นการทำงานของโปรตีนเชื่อมต่อ เช่น insulin receptor substrate ซึ่งส่งสัญญาณต่อไปยังวิถีต่างๆ เพื่อควบคุมการทำงานของเซลล์ วิถี PI3K ทับ AKT และบทบาทในเมตาบอลิซึมของเซลล์ วิถี PI3K ทับ AKT มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการนำกลูโคสเข้าสู่เซลล์ การสังเคราะห์ไกลโคเจน และการอยู่รอดของเซลล์ ส่วนวิถี MAPK และบทบาทในการเจริญเติบโตของเซลล์ วิถี MAPK ควบคุมการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งตัว และการเจริญเติบโตของเซลล์ ส่วนความผิดปกติของวิถีส่งสัญญาณในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ในภาวะดื้ออินซูลิน พบความผิดปกติในวิถี PI3K ทับ AKT ส่งผลให้การนำกลูโคสเข้าสู่เซลล์ลดลง และเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูง วิถี MAPK อาจไม่ได้รับผลกระทบมากนักในภาวะดื้ออินซูลิน แต่ยังคงทำงานในการควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์ค่ะ ต่อมาจะเป็นโรคเบาหวานประเภทที่ 2 กับความเชื่อมโยงภาวะเครียดออกซิเดชันและการอักเสบเรื้อรังค่ะ โรคเบาหวานประเภทที่ 2 เป็นโรคเรื้อรังที่มีลักษณะสำคัญคือ ภาวะดื้อต่ออินซูลินและการทำงานของเซลล์เบต้าใน ตับอ่อนไม่เพียงพอ ปัจจัยเสี่ยงสำคัญ พันธุกรรม โภชนาการ โรคอ้วน วิถีชีวิต มีงานวิจัยมากมายที่ระบุว่าภาวะเครียดออกซิเดชันและการอักเสบเรื้อรังเป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญในการเกิดโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ค่ะ ภาวะเครียดออกซิเดชันคืออะไร เกิดจากสมดุลระหว่างอนุมูลอิสระและสารต้านอนุมูลอิสระเสียไป เป็นแหล่งที่มาของอนุมูลอิสระ กระบวนการเผาผลาญพลังงาน สารพิษจากอาหาร มลภาวะความเครียดหากสะสมมากเกินไป จะทำให้เกิดความเสียหายต่อโปรตีน DNA ไขมันในเซลล์ค่ะ การอักเสบเรื้อรังคืออะไร คือภาวะที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานผิดปกติ และกระตุ้นการหลั่งสารไซโตไคน์อักเสบเป็นเวลานาน ส่งผลให้เซลล์ในร่างกายเสียหายเรื้อรัง และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังหลายชนิดค่ะ ความเชื่อมโยงระหว่างภาวะเครียดออกซิเดชัน การอักเสบ และโรคเบาหวานประเภทที่ 2 1. ภาวะเครียดออกซิเดชันกับเบาหวาน ROS ทำให้เซลล์เบต้าในตับอ่อนถูกทำลาย ลดการสร้างอินซูลิน ROS ทำให้เซลล์กล้ามเนื้อและตับดื้อต่ออินซูลิน น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น 2. การอักเสบเรื้อรังกับเบาหวาน ไขมันส่วนเกินโดยเฉพาะไขมันในช่องท้อง เป็นแหล่งของ ไซโทไคเนสอักเสบ เช่น TNF0 และ IL-6 สารอักเสบเหล่านี้ลดความสามารถของอินซูลิน เพิ่มความเสี่ยงของภาวะดื้อต่ออินซูลิน 3. การเชื่อมโยงกันของทั้งสองปัจจัย ROS ทำให้เกิดความเสียหายของเซลล์ และกระตุ้นการอักเสบ การอักเสบเรื้อรังทำให้เกิด ROS เพิ่มขึ้น หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุน งานวิจัยพบว่าผู้ป่วยเบาหวานประเภทที่ 2 มีระดับ ROS และ ไซโทไคเนสอักเสบ สูงกว่าคนปกติ การให้สารต้านอนุมูลอิสระ เช่น วิตามินซี วิตามินอี และสารต้านการอักเสบจากอาหาร เช่น โพลีฟีนอล สามารถช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลินได้ค่ะ แนวทางการลดความเสี่ยงและจัดการโรคเบาหวานประเภทที่ 2 อาหารต้านการอักเสบ กินผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่น เบอร์รี่ ชาเขียว และถั่ว เป็นต้นค่ะ ลดน้ำหนัก ลดไขมันช่องท้อง เพื่อลดสารอักเสบค่ะ ออกกำลังกาย เพิ่มความไวของอินซูลินค่ะ ควบคุมความเครียด ลด ROS ที่เกิดจากความเครียดค่ะ การลดปัจจัยเสี่ยง แนวทางการลดความเสี่ยงโรคเบาหวานประเภทที่ 2 กินอาหารต้านอนุมูลอิสระ ควบคุมระดับความเครียด การออกกำลังกาย การลดน้ำหนัก ลดการบริโภคน้ำตาลและเครื่องดื่มหวาน ตรวจสุขภาพระดับน้ำตาลในเลือดเป็นค่ะ
สรุป โรคเบาหวานประเภทที่ 2 กับความเชื่อมโยงของภาวะความเครียดออกซิเดชันและการอักเสบเรื้อรัง โรคเบาหวานประเภทที่ 2 ไม่ได้เกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดสูงเพียงอย่างเดียว แต่เกี่ยวข้องกับภาวะเครียดออกซิเดชัน และการอักเสบเรื้อรัง การลดปัจจัยเสี่ยง เช่น ลดน้ำหนัก อาหารต้านอนุมูลอิสระ และการออกกำลังกาย สามารถช่วยปรับปรุงภาวะดื้อต่ออินซูลินได้ค่ะ
โภชนาการที่ทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน โภชนาการมีผลอย่างไร อาหารบางประเภทสามารถกระตุ้นให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน กระตุ้นการอักเสบ และภาวะไขมันพอกตับ ส่งผลต่อสมดุลของน้ำตาลในเลือด และการเผาผลาญ เช่น อาหารที่มีน้ำตาลสูง น้ำหวาน น้ำอัดลม อาหารแปรรูป และอาหารที่มีไขมันทรานส์ เมื่อเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน GLUT4 ทำงานลดลง น้ำตาลเข้าสู่เซลล์ได้น้อย น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ตับอ่อนต้องหลั่งอินซูลินมากขึ้น สุดท้ายตับอ่อนล้า เสี่ยงเป็นเบาหวานประเภทที่ 2 ภาวะดื้อต่ออินซูลินเกิดขึ้นได้อย่างไร 1. Lipotoxicity ไขมันอิสระในกระแสเลือดสูง รบกวนการทำงานของอินซูลิน 2. Inflammation การอักเสบเรื้อรัง ไขมันสะสมมากเกินไป กระตุ้นการอักเสบ ลดประสิทธิภาพของอินซูลินที่ตัวรับ 3. Oxidative stress อาหารที่มีน้ำตาลสูง กระตุ้นการผลิต ROS ทำลายเซลล์เบต้าในตับอ่อน อาหารที่กระตุ้นภาวะดื้อต่ออินซูลิน 1. อาหารที่มีน้ำตาลสูง และคาร์โบไฮเดรตขัดสี กระตุ้นการหลั่งอินซูลินมากเกินไป เพิ่มความเสี่ยงต่อการดื้อต่ออินซูลิน ตัวอย่าง น้ำอัดลม ขนมหวาน ขนมปังขาว ข้าวขัดสี 2. ไขมันทรานส์และไขมันอักเสบ รบกวนสัญญาณของอินซูลิน และกระตุ้นการอักเสบ ตัวอย่างเช่น อาหารทอด มาการีน ขนมอบอุตสาหกรรม 3. ฟรุกโตส และน้ำตาลฟรุกโตสสูง ฟรุกโตสถูกเผาผลาญที่ตับ กระตุ้นไขมันฟอกตับ ดื้อต่ออินซูลิน ตัวอย่างเช่น น้ำผลไม้ อาหารที่ช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน 1. Low carb และ Keto Diet ลดภาระของอินซูลิน ควบคุมน้ำตาลในเลือด 2. ไฟเบอร์สูง Whole Food ลด glycemic load ลดการหลั่งอินซูลิน 3. โอเมก้า 3 และโพลีฟีนอล ลดการอักเสบในเซลล์ 4. โปรไบโอติกและ fermented food ลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ผ่าน gut microbiota โภชนาการที่ทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ภาวะดื้อต่ออินซูลิน เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของเบาหวานประเภทที่ 2 อาหารบางประเภท กระตุ้นการอักเสบและ lipotoxicity เพิ่มโอกาสเกิดภาวะนี้ หลีกเลี่ยงน้ำตาลสูง อาหารแปรรูป และไขมันอักเสบ เลือกอาหารที่ช่วยลดการอักเสบและปรับปรุงการเผาผลาญ แนวทางการควบคุมอาหารในโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ด้วย DASH Diet เป็นรูปแบบการกินที่ออกแบบมาเพื่อลดความดันโลหิต แต่มีหลักฐานว่าส่งผลดีต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดความเสี่ยงของเบาหวานประเภทที่ 2 โครงสร้างของ DASH Diet และสิ่งที่ควรลดการบริโภค เน้นอาหารที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุ เช่น ผักและผลไม้ วันละ 4-5 ส่วน ธัญพืชเต็มเมล็ด วันละ 6-8 ส่วน โปรตีนไขมันต่ำ เช่น ปลา ไก่ ถั่ว และพืชตระกูลถั่ว ผลิตภัณฑ์นมไขมันต่ำ วันละ 2-3 ส่วน สิ่งที่ควรลด โซเดียม จำกัดที่ 1,500-2,300 มิลลิกรัมต่อวัน ไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์ น้ำตาลและอาหารแปรรูป ทำไม DASH Diet ถึงดีต่อเบาหวานประเภทที่ 2 ลดภาระของอินซูลินในการจัดการระดับน้ำตาล ลดระดับความดันโลหิต ซึ่งมักเกิดร่วมกับเบาหวาน ควบคุมน้ำหนักตัว ลดความเสี่ยงของภาวะดื้อต่ออินซูลิน กลไกทางชีวเคมีของ DASH Diet ที่ช่วยควบคุมเบาหวาน DASH Diet มีผลกระทบเชิงชีวเคมีต่อร่างกายหลายด้าน เช่น การเพิ่มความไวของอินซูลิน อาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่น ผัก ธัญพืชเต็มเมล็ด ช่วยลดอัตราการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูง แมกนีเซียมและโพแทสเซียม ในผักและถั่ว มีบทบาทในการทำงานของอินซูลิน ลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ลดภาวะเครียดออกซิเดชัน และการอักเสบ สารต้านอนุมูลอิสระจากผักและผลไม้ ลดความเสียหายของเซลล์เบต้าในตับอ่อนที่ผลิตอินซูลิน โอเมก้า 3 จากปลา ช่วยลดการอักเสบและภาวะดื้อต่ออินซูลิน การลดภาระของไตและหัวใจ การลดโซเดียมช่วยลดความเสี่ยงของโรคไตและโรคหัวใจ ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนของเบาหวาน การเปรียบเทียบ DASH Diet กับแนวทางการควบคุมอาหารอื่น ๆ ข้อสรุป DASH Diet เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องการแนวทางการกินที่สมดุล และมีหลักฐานรองรับทางวิทยาศาสตร์ ตัวอย่างเมนู DASH Diet สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน สัดส่วนอาหารที่เหมาะสม คาร์โบไฮเดรตจากธัญพืชเต็มเมล็ด และผัก โปรตีนจากแหล่งไขมันต่ำ ไขมันดีจากถั่ว ปลา และอะโวคาโด ข้อจำกัดและข้อควรระวังของ DASH Diet ในผู้ป่วยเบาหวาน คาร์โบไฮเดรตใน DASH Diet อาจสูงเกินไปสำหรับบางคน แม้เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน แต่ก็ยังต้องควบคุมปริมาณเพื่อไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น อาจต้องปรับลดปริมาณข้าวและผลไม้บางมื้อ การลดโซเดียมต้องมีความสมดุล การลดโซเดียมมากเกินไป อาจทำให้ร่างกายเสียสมดุลของแร่ธาตุ ผู้ป่วยที่ใช้ยาเบาหวานควรปรึกษาแพทย์ก่อนปรับเปลี่ยนอาหาร ความเหมาะสมในแต่ละบุคคล ผู้ป่วยเบาหวานบางคน อาจตอบสนองต่ออาหารคาร์โบไฮเดรตแตกต่างกัน ควรมีการติดตามระดับน้ำตาลและปรับแผนอาหารตามความต้องการของร่างกาย สรุปผลและข้อเสนอแนะของแนวทางการควบคุมอาหารในโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ด้วย DASH Diet DASH Diet เป็นแนวทางการกินที่สมดุล ช่วยลดระดับน้ำตาลและความดันโลหิต มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับว่าช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานและโรคหัวใจ อาจต้องปรับให้เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานแต่ละราย เช่น ลดปริมาณผลไม้และธัญพืชในบางมื้อ